ผู้หญิงคนหนึ่งล่ามโซ่ตัวเองไว้ในป่า ก่อนที่จะทนไม่ไหว และร้องให้คนอื่นช่วย เดือนที่แล้วที่ประเทศอินเดีย มีชาวบ้านเข้าไปในป่า และบังเอิญได้ยินเสียงร้องให้ช่วย พอเข้าไปดูปรากฏว่าเป็นผู้หญิงชาวอเมริกันคนหนึ่ง เธอชื่อลลิตา อายุ ห้าสิบ ปี สภาพคือถูกล่ามโซ่ติดไว้กับต้นไม้ ด้วยความสงสาร ชาวบ้านจึงไปเรียกคนให้มาช่วย จากนั้นก็นำตัวเธอส่งโรงพยาบาล เธอเองพูดไม่ได้ แต่ก็ยังคงสามารถสื่อสารได้ด้วยการเขียนลลิตาบอกกับทุกคน ว่าตัวเองถูกล่ามทิ้งไว้แบบนั้นนานกว่า สี่สิบ วันแล้ว โดยที่ไม่มีทั้งอาหารและน้ำ ส่วนคนที่ทำเรื่องแบบนี้ ก็คือสามีของเธอเอง แน่นอนว่าตำรวจต้องสงสัย เพราะเรื่องมันฟังดูผิดปกติเกินไป อย่างแรกเลยคือถ้าขาดน้ำมานานขนาดนั้น จริงๆ น่าจะเสียชีวิตไปแล้ว หลังจากเวลาผ่านไป เรื่องกลายเป็นว่าในความเป็นจริง ผู้หญิงคนนี้ไม่มีสามีด้วยซ้ำไปลลิตาไปที่อินเดียเมื่อประมาณ สิบ ปีก่อน เพื่อต้องการจะเรียนโยคะ แต่ตอนนี้เธอก็ยอมรับแล้ว ว่าเรื่องทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นจากการที่ตัวเองรู้สึกโมโห เพราะวีซ่ากำลังจะหมดอายุ รวมไปถึงเงินก็กำลังจะหมดลลิตาที่โกรธจนไม่รู้จะทำยังไง เลยล่ามโซ่ตัวเองประชดชีวิตซะเลย นอกจากลำบากตัวเอง ยังพาคนอื่นลำบากไปด้วย เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกเจ้าบ้านนะครับ